ครับ เดินไปดูด้วยกันนะ ผลงานนะครับมาคอนเซปต์ก็คือประติมากรรมทรายนะครับนะ มีผลงานอยู่ 3 จังหวัดมารวมกันนะครับนะ เรามาดูกันนะครับ จังหวัดแรกนะ ก็จะเป็นจังหวัดนครพนมเลยก็คือพระธาตุพนมนะครับนะ จังหวัดที่ 2 ก็เป็นจังหวัดมุกดาหารนั่นก็คือพระยานาคนะ พระยานาคนี้ก็คือพญาศรีมุกดานะครับนะที่โดดเด่น และก็ จังหวัดที่ 3 ก็เป็นจังหวัดสกลนครก็คือพระธาตุเชิงชุมนะครับนะ นี่ครับสวยงามมากๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในด้วยกันนะครับ นี่ครับ ชื่นชมผลงานด้วยกันนะครับประติมากรรมทรายนะครับ
เดี๋ยวไปดูข้างหลังครับ
นี่ครับสวยงามมากๆครับ โอ้โหหางใหญ่ สูง2เมตร50นะครับทุกคน ยาวร่วม10กว่าเมตรนะครับนะ ยาวมากนะครับ สวยงามมากๆครับ ลำตัว สามารถลอดได้เลยนะครับตัวนี้ พระพญานาคนะครับ สวยงามมากๆครับ นี่พระธาตุพนมนะครับ สวยงามมากๆครับผม นี่พระธาตุเชิงชุมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ